ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไป ขายกับข้าวครับกับข้าว <laughs>
ไป ไปกัน ต้องห้อง
Happy
กับข้าวครับกับข้าว เอา
ต่อย ต่อยกันนะฮะแดงต่อยไม้น้ำเงินต่อยขวานะ
ไม่สนใจเลย นี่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 
ฮะ
อ๋ออยากเป็นหวานใจตัวสองอ่ะทำไงอ่ะ
กับข้าวครับกับข้าว
เงียบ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 
กับข้าวแม่งอ่ะเขาจีบสาวอยู่
ต้อง add ไลน์
อยากเป็นหวานใจตัวสองอ่ะ
กับข้าวครับกับข้าว
ถ้าขึ้นมารอบนี้เอาออกจากปาร์ตี้เลยเด้อ
เฮ้ย
ได้
ขอโทษ <laughs> อ้าบิน
อยากเป็นหวานใจ
บินซะละ โอ้โห ขายต่อไปขายต่อแล้ว อ่าต่อ
ไป ไป
สุ่มโทรดีกว่า สุ่มโทรดีกว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
กับ กับข้าวครับกับกับข้าว
อุ้ย
น้องตกใจหมดเลย
สวัสดีฮะ
อืม
เอา
จะไปฟ้องแม่
สวัสดีครับ
แม่มีคน กับเขา
เอ๊ะ นิสัย
อืม ชื่ออะไรคะ
เลี้ยงหัว
ไปแล้ว
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อู้เป็นตาย้านมากเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
ชื่ออะไรคะ
อ๋อ
อ๋อแล้ว
ชื่อ ไม่บอกครับเอา เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ถึงกับ ลองหาแม่